ตอนที่ห้า รับอาราธนา จากท้าวสหัมบดีพรหม อาจารย์นกจะเล่าให้เห็นพญานาคมาแผ่พังพานปกคลุมพระพุทธเจ้า แล้วพาไปชมนาคพิภพและขึ้นมาเห็นท้าวสหัมบดีพรหมอาราธนาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้วจะพาขึ้นไปอรูปพรหมชั้นต่างๆ พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ในเดือนหกซึ่งเป็นหน้าฝนสัปดาห์ที่หกหลังพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ พระองค์เสด็จประทับนั่งขัดสมาธิใต้ต้นจิกชื่อมุจลิน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของต้นพระศรีมหาโพธิ์เวลานั้นฝนตกพรำตลอด พญานาคมุจลินมีความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าก็ออกจากนาคพิภพแผ่พังพานปกคลุมเหนือพระเศียรปกป้องพระพุทธองค์จากลมและฝน พญานาคมุจลินมีหัวเดียวนะไม่ใช่มีหลายหัวแค่แผ่พังพานออกไปเป็นอาณาเขตกว้างขวาง เราลองมาพิจารณากันดูซิว่าถ้าพญานาคมุจลินไม่มาแผ่พังพานพระพุทธองค์จะเปียกไหม แม้พญานาคมุจลินไม่มาแผ่พังพานพระพุทธเจ้าก็ไม่เปียกถ้าพระองค์ไม่อยากเปียกเพราะพระองค์เป็นอัจฉริยะด้านกสิณ พระองค์ทำให้ไม่เปียกก็ได้แต่จะทำหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งพระองค์ไม่ฝืนธรรมชาติเช่นตอนพญามารดลใจไม่ให้คนใส่บาตรพระองค์ก็ไม่ใช้อภิญญาเนรมิตให้บาตรเต็มทั้งที่ทรงทำได้ เรามาดูนาคพิภพกันดีกว่า โลกบาดาลเป็นโลกทิพย์ที่ซ้อนโลกมนุษย์ที่ไหนที่มีน้ำบนดินพญานาคสามารถมาปรากฏที่นั่นได้ เช่นมหาสมุทรแม่น้ำหรือแม้แต่สาบีที่ไม่เชื่อมกับน้ำสายใดเพราะพญานาคมาจากเมืองบาดาล ไม่ใช่มาทางแม่น้ำนาคมีหลายประเภทเช่นประเภทที่หนึ่งนาคเป็นสัตว์เดรัจฉานจริงๆประเภทที่สองนาคมีสมรรถภาพคล้ายเทวดามีจิตเป็นทิพย์มีร่างเป็นทิพย์มีที่อยู่เป็นทิพย์มีทิพสมบัติมีวรรณะงดงามและมีอายุยืนยาวเช่นพญานาคบางท่านอยู่ในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะจนกระทั่งมาถึงสมัยพระพุทธเจ้าสมณโคดมนาคเกิดมาจากสี่ที่ นาคที่เป็นอุปาติกะเกิดผุดขึ้น นาคที่เป็นอัณฑชะเกิดในไข่ นาคที่เป็นชลาภุชะเกิดในครรภ์ นาคที่เป็นสังเสชะเกิดในเถ้าไคลที่ชื้นแฉะ นาคที่เป็นอุปาติกะมีความสวยงามและละเอียดปราณีตที่สุด พญานาคสี่ตระกูลใหญ่คือวิรูปักษ์มีสีทอง เอราปทะมีสีเขียว ฉัพพยาปุตตะมีสีรุ้ง กัณหาโคตมะมีสีดำ เช่นพญาการานาคราชที่ถาดทองคำทำนายของเจ้าชายสิทธัตถะหล่นไปอยู่ในวิมานของท่าน แต่พญานาคก็สามารถเนรมิตเปลี่ยนสีกายได้ พระพุทธเจ้าเคยเสวยชาติเป็นพญานาคหลายชาติ มีอยู่ชาติหนึ่ง พระองค์ชื่อท่านทัตตะเกิดมาจากพระครรภ์ของคนชื่อพระนางสมุทชา ท่านมีพระราชบิดาเป็นพญานาคชื่อท้าวทัตรัตน์ ท่านภูริทัตบำเพ็ญศีลบารมีขั้นปรมัตถบารมีในทศชาติของพระพุทธเจ้า พญานาคมีกายเป็นทิพย์เพราะท่านเคยทำบุญมากและมีจิตที่เป็นกุศล พญานาคตอนอยู่ในเมืองบาดาลก็จะเป็นร่างมนุษย์สวยงามมาก เครื่องประดับประดาคล้ายเทวดา แต่ของเทวดาสวยกว่า ปราณีตกว่า เยอะกว่า และเทวดาสว่าง พอพญานาคออกจากเมืองบาดาลก็จะกลายร่างเป็นพญานาคดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันที อาจารย์นกเคยเห็นพญานาคในร่างพญานาคสีทองลำตัวใหญ่โตมโหฬารหลายคนโอบไม่มิดและยาว ยาวมากๆ ยาวจนไม่สามารถเห็นหางได้ อาจารย์นกเห็นท่านเคลื่อนไหวช้าๆ บนถ้ำใกล้รอยพระพุทธบาทที่อำเภอชัยบาดาล แถวรอยพระพุทธบาทนี้ มีโลกทิพย์คือโลกบาดาลซ่อนอยู่ในโลกมนุษย์ อาจารย์นกเห็นมาหลายครั้งแล้ว ถ้าใครอยากลองไปก็ลองไปดูนะ โดยเฉพาะท่านที่มีมโนมฤทธิรับรองว่าท่านจะได้เห็นในสิ่งที่ท่านไปเพื่อที่จะเห็น อาจารย์นกเคยเห็นพญานาคสีขาวหมอกคล้ายสีเงินยวงอยู่บนเขาที่มีรอยพระพุทธบาท พญานาคน่าจะชอบคนปฏิบัติ ธรรม ตอนอาจารย์นกบวชชี ถือศีลแปด ปฏิบัติภาวนา วันละแปดชั่วโมง อยู่ที่บ้านที่ประเทศไทย ทุกวันพระตื่นมาจะเห็นรอยพญานาค ชัดเจนมากๆ มาจากตรงคลองหน้าบ้าน มาถึงเรือนไทยที่อาจารย์นกปฏิบัติธรรม แม้ฝนจะตก รอยก็ไม่หาย ทุกครั้งรอยจะอยู่หลายวัน รอยพญานาคนี้ปรากฏให้เห็นทุกวันพระไม่มีขาดหลายเดือนติดต่อกัน พออาจารย์นกกลับลอนดอน ท่านแม่บอกว่านานๆทีจะมีรอยพญานาคบ้าง แต่ไม่ทุกวันพระเหมือนตอนที่อาจารย์นกปฏิบัติธรรม แปลกอยู่อย่างที่บ้านอาจารย์นกมีคลองทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน แต่รอยของพญานาคชอบมาจากที่หน้าบ้านเท่านั้น พญานาคบางท่านมีฤทธิ์คล้ายเทวดา จึงสามารถเนรมิตเป็นร่างตามสภาวะที่ปรารถนา เช่นร่างมนุษย์ที่สวยงาม สวยยิ่งกว่ามนุษย์ไหนๆจะพึงเทียบเท่า พญานาคที่ออกมาจากนาคพิภพมาอยู่บนโลกมนุษย์ก็พูดภาษามนุษย์ได้ เช่นตอนที่อาจารย์นกเห็นที่บ้านริมน้ำของอาจารย์นกที่ลอนดอน พญานาคบางท่านที่กลายร่างเป็นมนุษย์และจ้องตาเรา ตาที่เป็นประกายมีลักษณะพิเศษของท่านทำให้เราระลึกชาติได้ในช่วงสั้นๆ และจำความรู้สึกตอนที่อยู่กับพญานาคท่านนั้นในอดีตชาติได้ อาจารย์นกเคยโดนมาแล้ว ระวังอย่าไปจ้องตาพญานาค อาจารย์นกจะไม่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคที่สื่อนี้ แต่ได้เล่าละเอียดมากๆในซีดีฉบับพิเศษและหนังสือที่อาจารย์นกแจกฟรี นาคพิภพเรียกว่า โภคาวดีนคร วาสานคร หิรัญยวดีนคร เป็นต้น ปากทางเข้าเมืองบาดาล บางที่อยู่ในถ้ำ บางที่อยู่ในน้ำ บางที่อยู่ในที่ลับ ต้องไปด้วยมโนมฤทธิ ถ้าจะเข้าไปด้วยกายเนื้อ ต้องขออนุญาตก่อน ไม่งั้นก็เข้าไปไม่ได้ ทางเข้าก็วิจิตรพิสดารมาก เปลี่ยนแปลงได้ คล้ายเพื่อป้องกันไม่ให้คนล่วงเข้าไป เมืองบาดาล บางที่สวยงามเสมือนสวงสวรรค์ วิจิตรพิสดาร ไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืน สว่างตลอดเวลา มีปราสาทเป็นทองคำประดับประดาไปด้วยแก้วมณีที่เปล่งแสงสุกสกาวใส แวววาวยิ่งกว่าเพชรเปล่งรัศมีรุ่งโรจน์ดูวิจิตรการตา มีสวนไม้ดอกและไม้ผล ไม้ผลบางต้นก็สำเร็จด้วยแก้วอินทนิลมีดอกและผล ล้วนไปด้วยทอง ไม้ดอกบางต้นก็เป็นทอง เบ่งบานตลอดเวลา มีสระน้ำใส ดุจแก้วไพฑูรย์พญานาคชอบฟังธรรมสมัยพุทธกาลก็หาอุบายเพื่อฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า สมัยนี้ก็ชอบฟังธรรมจากพระอริยเจ้าเช่นจากหลวงปู่มั่นพญานาคที่เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ว่าจะมีฤทธิ์มากเพียงใด ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้าได้ กล่าวคือถ้าท่านผู้นั้นเป็นคนฟังธรรมอย่างเดียวกันก็จะบรรลุเป็นพระโสดาบันได้ แต่ถ้าท่านเดิมผู้นั้นเป็นพญานาคฟังธรรมอย่างเดียวกันไม่สามารถจะบรรลุเป็นพระโสดาบันได้ หลังจากสัปดาห์ที่เจ็ดที่พระพุทธเจ้าได้เสวยวิมุตติสุขพระองค์เสด็จประทับใต้ต้นอัชฌาบารณิโคตแปลว่าต้นไทรที่เป็นที่พักของคนเลี้ยงแพะแล้วทรงพิจารณาถึงธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้ว่าเป็นธรรมที่ลึกซึ้งละเอียดสุขุมยากแก่การเข้าใจสำหรับเวไนยสัตว์เมื่อพิจารณาเช่นนี้พระทัยของพระองค์ก็ไม่ได้น้อมไปในการเผยแผ่พระธรรมที่ทรงบรรลุ ท้าวสหัมบดีพรหมทราบว่าพระพุทธเจ้ามีจิตน้อมไปในการไม่แสดงธรรมท่านจึงวิตกว่าโลกจะฉิบหายเสียแล้วจึงทูลอาราธนาให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ ท้าวสหัมบดีพรหมเป็นรูปพรหมที่เป็นใหญ่ในรูปพรหมทั้งสิบหกชั้นท่านอยู่รูปพรหมชั้นที่สิบหกคือรูปพรหมชั้นสุทธาวาสที่ห้าท่านเป็นพระอริยเจ้าขั้นอรหัตมรรคโดยตำแหน่งตำแหน่งนี้จะต้องเป็นพระอรหันต์แต่ยังไม่ถึงผลแต่ไม่นานนักก็จะเป็นผลไปพระนิพพานพอท่านไปพระนิพพาน รองก็จะขึ้นมาแทนท่านเป็นท้าวสหัมบดีพรหมองค์ใหม่ แล้วท้าวสหัมบดีพรหมลักษณะเป็นยังไง เนื้อท่านเป็นแก้วใสบริสุทธิ์มากๆ บางมากๆ สว่างจ้ามากๆ ราวสหัสรังสี วิจิตรการตามากเป็นพิเศษ เวลาท่านไปที่ไหน แสงก็จะมาก่อนตัว เครื่องทรงปกติเป็นสีทอง วิจิตรพิสดาร ทำให้ประกายทองจากเครื่องทรงคลุมเนื้อท่านเลยเห็นองค์ท่านเป็นทองทั้งองค์ ทั้งที่เนื้อจริงๆคือแก้วใสสวยงามมากๆ ท้าวสหัมบดีพรหมองค์ปัจจุบัน ชาติก่อนประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธกัสสปะ ท่านได้เจริญอินทรีย์ห้าอย่างมาก จึงคลายกามฉันท์ในกามทั้งหลาย และปฏิบัติจนถึงฌานสี่ละเอียด เมื่อตายไปได้เข้าถึงสุคติพรหมโลก แล้วกลายเป็นท้าวสหัมบดีพรหม ท้าวสหัมบดีพรหมทราบว่าพระพุทธเจ้ามีจิตน้อมไปในการไม่แสดงธรรม ท่านจึงทูลอาราธนาให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ นอกจากท้าวสหัมบดีพรหมแล้ว พระอินทร์รวมทั้งเหล่าเทวดาทั้งหลายก็มาร่วมอาราธนาพระพุทธเจ้าให้ทรงแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ด้วย พระองค์ทรงพิจารณาถึงอุปนิสัยของเวไนยสัตว์ที่แตกต่างกัน และทรงเปรียบเทียบกับดอกบัวสี่เหล่า คือ เวไนยสัตว์กลุ่มที่หนึ่ง คือ อุคติตัญญู คือผู้เข้าใจได้เร็วพลัน แค่ได้ฟังเพียงหัวข้อธรรม ก็บรรลุธรรมได้ เปรียบเสมือนดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำแล้ว พอถูกแสงอาทิตย์ก็เบ่งบานทันที เวไนยสัตว์กลุ่มที่สอง คือ วิปจิตัญญู คือผู้ที่บรรลุธรรมได้ หลังจากได้ฟังคำอธิบายขยายเนื้อความ เปรียบเสมือนดอกบัวที่โผล่เสมอผิวน้ำ พร้อมจะเบ่งบานในวันรุ่งขึ้น เวไนยสัตว์กลุ่มที่สาม คือ เนยยะ คือผู้ที่พอแนะนำพร่ำสอนบ่อยๆ ค่อยเข้าใจได้ เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ พร้อมที่จะเบ่งบานในวันต่อๆไป บัวเหล่าที่สี่ คือ ปาทะปรมะ คือผู้มีปัญญาน้อย จดจำได้เฉพาะตัวบทธรรมเท่านั้น ไม่สามารถที่จะเข้าใจเห็นแจ้งในธรรม สอนไปก็เพียงให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยในภพต่อไป บางครั้งพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงสอนพวกปัทปรมะ เพราะสอนไปพวกเขาก็ไม่ฟัง เปรียบเสมือนบัวที่มีโรคและยังอยู่ใต้โคลนตม ไม่มีโอกาสที่จะโผล่ขึ้นมาแบ่งบานได้ ต้องเป็นอาหารของปลาและเต่า เมื่อทรงพิจารณาเช่นนี้แล้ว จึงทรงรับอาราธนาจากท้าวสหัมบดีพรหมผู้อ้อนวอนถึงสามครั้ง สังเกตว่าเวลาก่อนฟังเทศน์มัคคนายกจะกล่าวบทอาราธนาธรรมที่ขึ้นต้นว่า พรหมาจโรกาธิปติสหัมปติ แปลง่ายๆ คือขอให้ท้าวสหัมบดีพรหมอาราธนาพระพุทธเจ้าให้ทรงแสดงธรรม หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาเวไนยสัตว์ พระองค์ก็ทรงรับอาราธนาสอนเวไนยสัตว์ พระองค์ทรงพิจารณาว่าควรสอนใคร แล้วก็นึกถึงท่านอาจารย์อาราธดาบสผู้สอนถึงฌานเจ็ดแด่เจ้าชายสิทธัตถะ เพราะท่านอาจารย์เป็นบัณฑิตที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นนักปราชญ์มีกิเลสเบาบาง จึงใช้ทิพจักษุดู แล้วทราบว่าท่านอาจารย์อาลารดาบสได้เสียชีวิตไปแล้วเจ็ดวัน และได้ไปอุบัติเป็นอรูปพรหมอยู่อรูปพรหมชั้นที่สาม อรูปพรหมไม่มีอายตนะรับ พระพุทธเจ้าจึงเทศโปรดไม่ได้ แล้วพระองค์ก็ทรงนึกถึงท่านอาจารย์อุทกดาบสผู้สอนฌานแปดแด่เจ้าชายสิทธัตถะ จึงใช้ทิพจักษุดู แล้วทราบว่าท่านอาจารย์อุทกดาบสเพิ่งเสียชีวิตวันนี้ และได้ไปอุบัติเป็นอรูปพรหมอยู่อรูปพรหมชั้นที่สี่ อรูปพรหมไม่มีอายตนะรับ พระพุทธเจ้าจึงเทศโปรดไม่ได้ มาดูอรูปพรหมกันหน่อยดีกว่า อรูปพรหมไม่ได้ตั้งปนอยู่กับรูปพรหม แล้วก็ไม่ได้อยู่สูงกว่าพรหมที่มีรูป อรูปพรหมอยู่ในช่องกึ่งกลางระหว่างรูปพรหมชั้นที่แปดกับชั้นที่เก้า อรูปพรหมไม่ได้มีแค่ชั้นเดียว แต่มีเป็นชั้นๆ เหมือนรูปพรหม อรูปพรหมมีสี่ชั้น ความหยาบละเอียดไม่เสมอกัน เป็นอากาศแต่ไม่ใช่อากาศเคว้งคว้าง อากาศขาวแล้วก็เป็นประกายระยิบระยับ กว้างใหญ่ ไม่มีประมาณ ไม่มีวิมานสักหลัง รูปกายของพรหมสักรูปก็ไม่มี อากาศในอรูปพรหมเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเพชรแล้วมองออกมา อากาศทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศา ก็ใส เหมือนแก้วประกายพรึก แพรวๆ ระยิบระยับ ดุจหยาดเพชร คล้ายอากาศที่อาจารย์นกเคยเห็นตอนเดินลืมตาที่วัดหนึ่งในประเทศอังกฤษ ที่นั่นมีโลกทิพย์ซ้อนโลกมนุษย์อยู่ แต่ที่อรูปพรหมอากาศละเอียดกว่ามาก และไม่เหมือนรูปพรหมที่มีร่างพรหมแล้วมีวิมานของแต่รูปพรหม อรูปพรหมไม่มีร่างกาย ไม่มีอายตนะรับจึงไม่สามารถฟังธรรมและบรรลุเป็นพระอริยเจ้าได้ อรูปพรหมมีดวงจิตคล้ายดวงดาว สุกสกาว เปล่งประกาย แพรวพราว ระยิบระยับ สว่างไสว โชติช่วง แสงของอรูปพรหมจ้าเจิดจรัส อรูปพรหมชั้นที่หนึ่ง อากาศมีสภาพ หนา สว่างมาก อรูปพรหมเป็นดวงจิตคล้ายดาว อรูปพรหมชั้นที่สอง อากาศมีสภาพบางกว่า ดวงจิตใสกว่า สว่างกว่า เปรียบเทียบกับชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งเป็นน้ำขุ่น ชั้นที่สองเป็นน้ำใส อรูปพรหมชั้นที่สาม อากาศมีสภาพบางกว่าอีก ดวงจิตก็ใสกว่า สว่างกว่า เป็นประกายพรึกกว่า ถ้ากราบขออาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้า ให้ดูดีๆ จะเห็นดวงจิตของท่านอาจารย์ อาราธดาบสเป็นจุดสวยงามมากๆ สวยกว่าดวงจิตอื่นๆ ในชั้นนี้ อารูปพรหมชั้นที่สี่ อากาศทั้งหมดเป็นประกาย แพรวๆ ระยิบระยับ ดวงจิตก็สว่างกว่ามาก และเป็นประกายพรึกกว่ามาก ดวงจิตที่นี่สวยงามจริงๆ ถ้ากราบขออาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้า ให้ดูดีๆ จะเห็นดวงจิตของท่านอาจารย์ อุทกดาบสเป็นจุดสวยงามมากๆ สวยกว่าดวงจิตอื่นๆ ดวงจิตของท่านอาจารย์ทั้งสอง ต่างจากอรูปพรหมอื่นๆ และมีความใสกว่ามาก เป็นประกายพรึกกว่ามาก และสว่างกว่ามาก เพราะท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นครูของเจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่พระองค์จะกลายเป็นพระพุทธเจ้า กลับมาต่อเมื่อท่านอาจารย์ทั้งสองท่านไม่มีอายตนะรับเพื่อฟังธรรมและบรรลุธรรมได้แล้ว พระพุทธเจ้าทรงนึกถึงท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่คอยเฝ้ารับใช้พระองค์ขณะบำเพ็ญทุกขกิริยา เพราะท่านปัญจวัคคีย์เป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดพอที่จะบรรลุธรรมได้แต่ตอนนี้ท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ทิ้งพระองค์ไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน พระองค์จึงเมตตาเดินทางไปแสดงธรรมโปรดท่านปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ไปพวกเราตามเสด็จพระพุทธเจ้าไปป่าอิสิปตนะมฤคทายวันด้วยกันนะตอนต่อไปอาจารย์นกจะเล่าให้เห็นตอนพระพุทธเจ้าเสด็จโปรดท่านปัญจวัคคีย์เฉลยว่าพระธรรมใดบ้างที่ทำให้คนเทวดาและพรหมบรรลุเป็นพระอรหันต์นับไม่ถ้วนทำไมคนสมัยก่อนถึงบรรลุธรรมได้อย่างง่ายดายและทันที แล้วอาจารย์นกจะบรรยายบรรยากาศตอนเทวดาฟังธรรมบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และเทวดาเปลี่ยนแปลงยังไงตอนท่านบรรลุเป็นพระอริยเจ้าตอนต่อไปจะตื่นเต้นและก็จะสวยงามมากๆถ้าใครอยากฝึกมโนมฤทธิก็มาฝึกกับอาจารย์นกได้ทั้งที่ประเทศไทยและประเทศอังกฤษ